สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่บ้านฝรั่งเศส Bella's Cuisine นะคะ วันนี้เราจะมาทำช็อกโกแลตบานอฟฟี่พายกันบ้างค่ะ ตัวฐานพายจะเป็นช็อกโกแลตครัมเบิลนะคะ แล้วก็จะมีซอสคาราเมลโฮมเมดนะคะ เยิ้มๆแบบนี้เลยค่ะ รองด้วยตัวช็อกโกแลตกานาชนะคะ แล้วก็โปะด้วยตัวมัสคาโปนครีมนะคะ นุ่มๆนัวๆข้างบนค่ะ แล้วก็โรยด้วยคาราเมลอีกสักนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทำตัวช็อกโกแลตครัมเบิลกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ 120 กรัมนะคะ น้ำตาลทราย 20 กรัม เกลือ 1/8 ช้อนชา ไข่แดง 1 ฟอง ผงโกโก้ 10 กรัม แล้วก็เนยจืดแช่เย็นหั่นเต๋าเล็กๆนะคะ 60 กรัมค่ะ เริ่มจากร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ผงโกโก้ น้ำตาล และเกลือค่ะ ร่อนรวมกันลงไปในอ่างผสมนะคะ เติมเนยจืดเย็นหั่นเต๋าลงไปค่ะ แล้วก็ใช้ปลายนิ้วมือนะคะ ค่อยๆบี้ส่วนผสมเนยกับแป้งให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ ก็เติมไข่แดงลงไปค่ะ ตีให้เขาแตกสักนิดนึงนะคะ คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ลักษณะก็จะเป็นร่วนๆเหมือนทรายเปียกๆนิดนึงนะคะ แต่เวลาเราขยำแล้วจะเกาะกันเป็นก้อนแบบนี้ก็แปลว่าใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็นำไปเทใส่ในพิมพ์นะคะ วันนี้เราใช้พิมพ์แบบถอดก้นได้ขนาด 6 นิ้วค่ะ ปูกระดาษไขเอาไว้ทั้งแผ่นแบบนี้นะคะ ใช้มือกดให้แน่นๆนะคะ ตรงขอบข้างๆ แล้วก็ตรงก้นพิมพ์ด้วยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนำไปเข้าเตาอบอุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ พออบเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ก่อนนะคะ เราจะไปทำช็อกโกแลตกานาชกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีวิปปิ้งครีม 40 กรัมนะคะ ดาร์กช็อกโกแลต 70% 80 กรัมค่ะ เนยจืด 10 กรัมนะคะ เราก็นำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ใส่ลงไปในถ้วยที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ แล้วก็นำไปเข้าไมโครเวฟประมาณ 30 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วนำออกมาคนผสมให้เข้ากันค่ะ ถ้ายังไม่ละลายดีนะคะ ก็นำไปเข้าต่ออีก 30 วินาทีนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ เราก็จะได้ซอสช็อกโกแลตกานาชที่ข้นๆ แล้วก็ขึ้นเงาแบบนี้เลยค่ะแล้วก็นำไปราดลงบนช็อกโกแลตครัมเบิลที่เราอบเอาไว้เมื่อกี้นี้นะคะ เกลี่ยเขาให้ทั่วนิดนึงค่ะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำตัวคาราเมลซอสกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเกลือ 1/8 ช้อนชา เนยจืด 15 กรัม กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา วิปปิ้งครีม 80 กรัม แล้วก็น้ำตาลทราย 75 กรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายและเกลือนะคะ ใส่ลงไปในหม้อที่ก้นหนานิดนึงนะคะ เปิดไฟกลางๆค่ะ แล้วก็คอยหมุนหมุนหม้อแบบนี้นะคะ อย่าเพิ่งคนนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำตาลเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ค่อยๆหมุนหม้อไปเรื่อยๆนะคะ น้ำตาลเขาก็จะเริ่มละลายค่ะ พอน้ำตาลเขาเริ่มละลายแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมเนยจืดลงไปค่ะ แล้วก็คราวนี้ก็คนได้เลยนะคะ ค่อยๆคนไปนะคะ พอเนยละลายดีนะคะ ก็ค่อยๆเติมวิปปิ้งครีมลงไปค่ะ คนเร็วๆนะคะ ตอนนี้ตัวคาราเมลเขาจะเริ่มเดือดขึ้นมานะคะ ระวังกระเด็นใส่มือด้วยค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟค่ะ ตัวซอสคาราเมลก็จะข้นขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้เขาเย็นแล้วค่ะ จากนั้นนำพายออกจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็นำกล้วยหอมผ่าครึ่งค่ะมาเรียงให้เต็มเลยนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสคาราเมลที่ยังอุ่นๆอยู่นะคะ ราดไปให้ฉ่ำๆเลยค่ะ เหลือไว้สักนิดนึงไว้แต่งหน้าตอนท้ายด้วยนะคะต่อไปก็ไปตีครีมมาสคาโปนกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีมาสคาโปนชีส 125 กรัมค่ะ วิปปิ้งครีมแช่เย็น 115 กรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลไอซิ่ง 10 กรัมค่ะ เราก็จะนำวิปปิ้งครีมแช่เย็นนะคะ มาตีด้วย speed ต่ำๆค่ะ จนตั้งยอดอ่อนนิดนึงนะคะ เติมมาสคาโปนชีสลงไปนะคะ แล้วก็ร่อนน้ำตาลไอซิ่งเขานิดนึงนะคะ จะได้ไม่เป็นก้อนค่ะตีพอให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องตีนานมากค่ะ ก็จะได้เนื้อครีมประมาณนี้นะคะ ไม่ถึงกับเหลวมากนะคะ แล้วก็นำไปปาดลงบนตัวพายของเราค่ะ เกลี่ยหน้าให้เรียบนิดนึงนะคะ แล้วก็นำตัวซอสคาราเมลที่เราเก็บเอาไว้ตอนแรกนะคะ มาหยอดลงไปบนตัวพายค่ะ เราจะทำลายกันนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ ลากลายไปตามที่เราชอบเลยค่ะ ตกแต่งด้วยช็อกโกแลตชิพอีกสักนิดนึงนะคะ หรือใครจะใช้ช็อกโกแลตขูดก็ได้ค่ะ ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ พอตัดออกมานะคะ ก็จะเห็นเป็นชั้นๆสวยงามแบบนี้ คาราเมลเยิ้มๆเลยนะคะ รสชาติก็อร่อยเข้มข้นนุ่มนัวมากเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ บอน a ป p ตีทานให้อร่อยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ